หมอลักษณ์ฟันธงดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากรายการศึก สิบสอง ราศีที่ออกอากาศไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หมอลักษณ์เลขานิเทศได้ฟันธงผู้เกิดในดวงชะตาราศีต่างๆไว้ดังนี้ว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเป็นชาวราศีที่หัวดื้อหัวรั้นมากที่สุด เป็นราศีที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เป็นเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจึงจะเป็นกำลังเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมังกรให้ประสบความสำเร็จ ฟันธงว่าเรื่องการงานคือราศีตุลเป็นดาวศุกร์ แต่คนเกิดราศีมังกรจะเป็นแบบเดิมๆ บางทีโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไป เราอาจเสียโอกาสจากที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะดาวมฤตยูเล็งการงานมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า ไปเจ็ดปีจนถึงปี สองห้าหกห้า กล้าเปลี่ยนแปลงวางแผนตั้งแต่ต้นปี พอกลางปีไปแล้วสิงหากันยาขยับขับเคลื่อนทำให้เกิดรูปธรรมแห่งความสำเร็จ จะมีความเจริญก้าวหน้า ต้องรู้จักประคับประคองอดทนจึงจะประสบความสำเร็จได้ในราศีมังกรนะคะ